สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ มาสวัสดีกล้องก่อน เร็ว โน่นวิ่งไปโน่นแล้วท่านผู้ชม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดครับ แม่วันนี้เรามาเปิดกล้องกันตรงบริเวณ สวนกลางแจ้งนะครับ ที่อยู่ติดเอ้ยอยู่ติดกับ สวนบอนไซนะครับ ที่สวนบอนไซที่อยู่ตรงโน้นก็ที่ที่ในโรงเรือนที่อยู่ด้านหน้าของเรานะฮะ ฝั่งโน้นก็สามารถเดินทะลุไปได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ นี่ฮะแพน ให้ชมกันแบบ รอบๆเลยท่านผู้ชม แบบนี้ฮะเห็นไหมครับอือหือตอนนี้กำลังบานเต็มที่แล้วนะครับสำหรับทุ่งดอก สีม่วงของเรานี่ฮะดอกเวอร์บิน่านะ ดูฮะ พลังงานเหลือล้นฮะ ดู <laughs> วันนี้เรามาเปิดกล้องมุมนี้นะครับแต่ว่าอ่า ไม่ใช่ไฮไลท์ผมจะพาทุกท่านไปชมแปลงผักเขาเรียกว่า อ่าที่อยู่กลางแจ้งของ โซนด้านนี้นะครับที่อยู่ติดกับสวน กลางแจ้งฝั่งโน้นนะครับตอนนี้กำลัง มีผักแปลกหูแปลกตาผักแปลกๆที่หาดูได้ยากกำลัง งามและกำลังสวยอยู่ตอนนี้บรรยากาศที่นั่นจะเป็นยังไง เราตามไปชมกันเลยครับ โอเคครับท่านผู้ชม ระหว่างทางที่เดินมาที่แปลงผักโซนนี้นะครับเราก็จะเดินผ่านทุ่งดอกลาเวนเดอร์นะครับนี่ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้มีสีม่วงนี่นะฮะสีม่วงแบบนี้ แล้วก็สีชมพู แบบนี้ นี่นะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีสีขาวๆเหลืองๆที่อยู่ด้านบนนั่นอีก อ่ะโซนนี้มีอยู่สามสีนะท่านผู้ชมสามารถแวะมาชมมาถ่ายภาพได้ใกล้ๆดอกกำลังบานนะครับกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับนี่ สีม่วงๆผึ้งตอมเต็มเลยท่านผู้ชม ไฮไลท์ของเราจะอยู่ด้านล่าง เห็นไหมครับโซนนี้ล่าสุดเพิ่งรับเสด็จไป เมื่อ ต้นเดือน ที่ผ่านมาเองนะท่านผู้ชม บรรยากาศ ข้างล่างจะเป็นยังไงตามผมมาเลย นี่ฮะสามารถเดินเข้ามาชมได้นะท่านผู้ชมโซนนี้ก็จะมีผักไง ปลูกให้พวกเราได้ชมกันแบบนี้เลยนะครับสลัดเยอะแยะ ออกลิบแดงออกลิบเขียวแบบนี้เลยเห็นไหมท่านผู้ชมไฮไลท์วันนี้ที่ผมอยากจะพาทุกท่านมา ชมโซนนี้ก็คือเนี่ยครับผักที่อยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม โอ้ต้นมันใหญ่มากแล้วก็ ส่วนมาก เขาบอกว่า จะกินแต่ดอกของมัน นี่นะฮะ นี่ท่านผู้ชม นี่ฮะไฮไลท์ของเราวันนี้ มันคือ ดอก อาร์ติโชกนะครับ ผมยังไม่เคยกินนะ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง ครับ อะไร จะลงมาเหรอ มา จับมือสิ เอาขี่หลัง แล้วทำไมไม่เดินไปทางนี้ล่ะ ฮะ อ้าวลง วุ่นวายอีกแล้วนะเห็นไหมครับ เอา เด็กน้อยมาด้วยนี่ก็ประมาณนี้ท่านผู้ชม สุดยอดครับบรรยากาศโซนนี้ใครอยากจะมา เรียนรู้นะครับอยากจะเห็นว่าดอกอาร์ติโชกเป็นยังไงก็สามารถเดินมาชมได้นะครับอยู่ระหว่าง ทางฝั่งขาออกของเรา ฝั่งนี้เลย เห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ สุดยอดมากๆเลยครับ ไปละเดินนำหน้าไปโดนละเดี๋ยวเราไปชมฝั่งโน้นกันอีกหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคครับเราก็เดินมา ฝั่งนี้กันอีกหน่อยละกันนะครับนี่ฮะชื่อ สายพันธุ์ของมันนี่นะฮะอยู่ในกลุ่มนี้เลยท่านผู้ชมเขาเรียกว่าอาร์ติโชกนะครับ แล้วก็ช่วงที่นิยมปลูก มากที่สุดก็คือช่วงกันยาถึงตุลานะครับแล้วก็ จะเก็บเกี่ยวก็ช่วงมีนาถึง นี่เลยครับพฤษภาของทุกปีนะครับ ประโยชน์เขาบอกว่าช่วยย่อยอาหารลดท้องอืดเนาะคุมน้ำตาลในเลือด ในคนที่เป็นเบาหวานได้ด้วยนะครับ มีสารไซนารินโอ้ ช่วยบำรุง สุขภาพได้ด้วยนะท่านผู้ชมโอ้โหสรรพคุณเยอะพอสมควรนะครับนี่ฮะสรรพคุณอยู่นี่เลย บรรยากาศก็ประมาณนี้นะผู้ชม ใครที่เคยทานก็น่าจะพอรู้รสชาติอยู่นะครับแต่ถ้าใครที่ไม่เคยทานก็ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับว่ารสชาติมันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าผมก็ยังไม่เคยทานนะฮะ นี่ฮะใครอยากจะมาชม มาดูก็สามารถเดินชม ได้นะครับ นี่ฮะอยู่ติดถนนแบบนี้เลยสามารถจอดรถที่ลาน หรือไม่ก็จอดข้างทางก็ได้นะ เดินมาชมได้ วันนี้ก็เก็บบรรยากาศนี่ แปลงผัก ที่มาปลูกอยู่บนอ่างขางที่นี่นะครับ นอกจากในโรงเรือนผักอ่างขางอยู่ฝั่งโน้นก็สามารถมาชมฝั่งนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งโซนนี้ก็ สามารถเดินเที่ยวเดินชมได้นะครับ ไม่ไม่ได้มีป้ายห้ามนะครับ สามารถเข้ามาชมได้ปกติเลยนะฮะอยากจะมาชมว่าดอกอาร์ติโชกมันเป็นยังไงเนาะหน้าตามันก็ประมาณนี้ครับ บางต้นก็สูงบางต้นก็ต่ำนะ นี่ฮะต้นต่ำก็ ออกประมาณนี้ ถ้าต้นไหนสูงมันก็จะมีเขาเรียกว่าแตกหน่อข้างๆออกมาอีกนะฮะ มันก็นี่นี่เหมือนต้นนี้เห็นไหมมีสามหน่อ หน่อบนหน่อล่าง นี่หน่อข้างๆแบบนี้นะท่านผู้ชม สุดยอดมากๆเลยครับ บรรยากาศก็ น่ามาเดินมาชม มากๆเลยครับ สุดยอดบรรยากาศจริงๆครับ นี่ วันนี้ก็จะเก็บบรรยากาศก็ประมาณนี้ก่อนนะครับหวังว่าคงจะถูกใจเนาะสำหรับสายที่ใครที่ชอบผักนะครับ ก็สามารถ มาเดินมาชมได้นะโซนข้างบนจะโตกว่า นี่เดี๋ยวเราขึ้นไป ปิดคลิปกันด้านบนแล้วกันนะครับผมโอเค ตามมาชมกันอีกนิดนึงบรรยากาศด้านบนครับ โอเคครับวันนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมกันก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม หวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยเนาะ วิวบรรยากาศโซนนี้ก็ถ่ายวิวสวนผักก็สวยไปอีกแบบนะท่านผู้ชม ดูฮะบรรยากาศรอบๆวันนี้มาเก็บภาพช่วงช่วงเย็นแล้วนะ ไม่ได้มาช่วงเช้านะครับเพราะว่า ช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว <laughs> ก็เลย มาเก็บบรรยากาศช่วงเย็นๆแบบนี้ให้ทุกท่านได้ชมกันอ้าวตัวเล็ก นัด สวัสดีก่อน ลาท่านผู้ชมกัน
สวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับ
คลิปหน้าเราจะไปทำอะไร
ไปทำหมอก
ไปทำบอกคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ
เจอกันใหม่นะครับ
ได้ทันทางนี้สิ <laughs> โอเคนะครับผมวันนี้ก็เก็บบรรยากาศให้ท่านได้ชมกันประมาณนี้ก่อนนะครับหวังว่าคงจะถูกใจไม่มากก็น้อยนะวันนี้เก็บเกร็ด เล็กๆน้อยๆนะครับพาชมสวนผักที่อยากจะเอามาให้ทุกท่านได้ชมกันนะว่าช่วงนี้มีอะไรบ้างนะครับมีอะไรให้ชมบ้างมีผัก เยอะหรือไม่นะครับช่วงนี้มีผักให้ชมหรือไม่ก็อย่างที่ท่านเห็นตอนนี้เลยนะผักบนอ่างขางมีตลอดทั้งปีเลยนะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดูไหนก็มีผัก เต็มๆแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะครับก็จะสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะครับแต่ส่วนมากผักสลัดเนี่ยมันปลูกได้ตลอดทั้งปีอยู่ละสำหรับบนอ่างขางที่นี่นะครับก็เลยจะมีให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ได้ชิมถ้าใครมาอ่างขางก็สามารถซื้อกลับได้นะครับตรงจุดจำหน่ายผลผลิตเนาะ จุดนั้นก็สามารถซื้อผักซื้อ ผลผลิตของทางสถานีเกษตรหลวงอ่างขางกลับได้อยู่นะ แล้วก็โซนที่เราเห็นด้านหน้าเขียวๆนู่นนะครับโซนนั้นก็เป็นลูกพีชหรือว่าลูกท้อนะ ตอนนี้ห่อเต็มละ ผลผลิตก็อีกไม่นานก็จะเริ่ม เก็บเกี่ยว เริ่มจะได้เก็บแล้วนะช่วงนี้ยังอยู่ในถุงอยู่ยังไม่พร้อมนะครับ ก็ รออีกนิดนึงนะครับ ช่วงเมษานะครับ กลางเมษายาวไปจนถึง พฤษภาเลยนะครับสำหรับลูกพีชหรือว่าลูกท้อของเรานะครับ บรรยากาศที่ไร่พีชหรือว่าลูกท้อเป็นยังไง เดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ที่แน่ๆจะไปชิมที่ไร่ที่สวนเขาเลยนะครับ อร่อยแน่นอนเหมือนเราเดินเก็บกินตรง อ่าอะไรนะ ไร่สตรอเบอรี่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับผม นี่ฮะบรรยากาศล่าสุดนะครับบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
<laughs> มาใกล้ๆสิ ถ้าออกจากบ้านเมื่อไหร่ก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชม <laughs> โอเคครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายก่อนเร็วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มองนี่มองนี่ด้วย มองนี่ด้วยบ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย
<laughs> แล้วเจอกันใหม่นะครับ